นี่ครับพี่น้องครับ
YouTube ช่องทีมงานขอบตาดำคุณนิกกี้
ตัวไหน เอาเงินมากเลย
เอ้ยความแบบนี้
เฮ็ดมา20 ต้นทุนเอาไปแล้วต้นทุนกู20
<laughs>
บาทนึงเนาะ ให้ตั้งร้อยนึงไหม
นี่ครับพี่น้องครับ
ฮะ เดี๋ยวที่หลังอย่าไปสีเด้อพอดีเด้อ
มันถือใจกันเรียกว่าเรานี่มาฝากกันเนี่ย
เป็นเพชรสารัต นะครับ พี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษ
ไปเลย
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งภาพแล้วกันนะครับเนาะเสียงมันเสียงดังครับ
เสือ โอ้ยคือเกทับกูเถอะวะ
เกครับ
ไอ้เพชร
เออ
50 ตัวเลยอยู่เลยนี่
ป้าย้อนเมียไปเป็นมัดรถเป็นยังวะ
ยืนเนื้อแม่เขายืนมอบกันได้ครับเสือตัวนี้ครับผู้ใดอยากได้เนี่ยครับแจกฟรีครับ
มาเนี่ยโอ้เป็นตัวรู้เรื่องเลย อ่ะ
โชว์กันว่าขนาดนี้อย่างเงี้ย
อ่ะ
โอ้รอขนาดนี้ เสื้อจากต้นฉบับนะครับยืนหนึ่งแม่เขายืนมอบเป็นได้โจโยมินเพชรสลัดครับ ข้างหน้า
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เป็นลูกคู่กันครับ
อ่า
พลัง
หนึ่งในเมาแห้ง
แดงอ้าว เดี๋ยวเสือรอบหนาผมก็แบบนา
พี่โทษ ให้พูดเท่าบ้านเฮากันเดี๋ยว
ให้พูดเทา
เออ
เอาไปใส่ นะครับเอาไปใส่พักเรียน เอากับผลงานเพลงนี้เลยครับแจกไปนั่น
ลองน้ำเนาะ
ผู้ใดก็ได้ฟังเอาไปฟังใน YouTube ตอนนี้นะครับ4 ล้านกว่าวิวใน1 เดือนนะครับติดหนึ่งมาแรงนะครับ เอากับผลงานเพลงนี้ครับจากต้นฉบับครับ ยืนหนึ่งแม่เขา ยืนมองไม่ได้ครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ซอยกันห้องครับ
ยืนเมา ก็คงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนก่อนใคร ยืนห้องให้น้ำตา พัง ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาว
ทาแจกยัง
ในใจ
<laughs>
แม่นเขา อายได้เมา เบิ่งเขา ก่อน
ขอเสียงคนที่โสดเด้อ
หัวใจ เสียหลัก หัวสักสา แขน
จนเว้าบ่ออกมือเจ้ามาบอกว่าเลิกสาย พลาบ่ฮู้บุญหักบ่เอาจอดบ่เป็นทางเจ็บปานว่าถือฟ้าผ่าลมเป็นข้างเศร้าอายจนพังลง น้ำตาไหลหาใจมันปวดร้าวเจ้าหูโตว่าอายแพ้เขา คนในใจเจ้าจึงเข้ามา ลง ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แต่เศร้าบ่ บอกใจที่มันเสียสูมาหัวกับเจ้า มือเขาเฮือนหอ เอาพี่น้องใส่กันครับ ยืน เบิ่งเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย มือเจ้าผู้แขนก้อนพันได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ยาวตอนเขาเอิ้นขวัญอายยิ้มให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนงึงในใจแม่นเขาอายได้ยืนมองเบิ่งเขากอดนาง กับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ ต้นฉบับครับฝากกับพี่น้องครับมวลน้ำกันครับผม แฟนเก่าก็เหมือนแก้วที่แตกนะครับ เจ็บอีกก็ใส่เบียร์แดกให้มันบาดปากนะครับผม มาขวามือซ้ายมือมวลน้ำกันครับผม วาสนาผู้ใดนอ ห้องในซอยกันห้องนะครับ ยืนเบิ่งแม่นเขา ยืนเมากะคงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนก้อนพันได้ยืนห้องให้น้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยิ้มให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนงึงในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขากอดนาง ในใจแม่นเขา อายได้ยืนมอง เบิ่งเขา กอดนาง ผู้สาว ขอบพระคุณความสุขมากๆนะครับมารวมสู่กันนะพี่น้องฝ
จังหวัดอุบลครับขอบคุณมากๆครับผม ฮะ ซื้อเสื้อวะ เออมาต้นทุน20 บาทนี่ดอก ฮะ เออดีต้นทุน20 บาทนี่ดอกขายเบิดละมือ คันซื้อเสียก็เบาๆได้บอกโจจะได้ยิน เออ เบาๆแม่ล่ะ ฮะ ขายหอดเกลือบนมือเนี่ย
พี่เพชรจะฟังหมอลำมานะ
ฮะ
แฟนคลับ FC เพิ่นจะฟังหมอลำ
อยากฟังหมอลำบ่
ก็สิจากกันห้องห้ามไปเพิ่นจะก่อนสักก่อนสักก่อนเนี่ย
หมอลำมันต้องมีเสือหมอลำใส่เนี่ยมีเสือหมอลำบ่ขนาดเนี่ย
นะ
มีบ่มีเสือหมอลำบ่
อันนี้สาวน้อยเพชรแพงคือว่าตั้งวงหมอลำ
ไอ้ติดเสื้อบันเทิงศิลป์ครับผมฝากน้ำกับพี่น้องนะครับ
ซื้อวงหยังก่อน
ติดเสื้อบันเทิงศิลป์ครับผม
โอ้ย
คณะนักหมอลำใหม่รุ่นใหม่มาแรงแซงรถจอดครับ
คือหากินง่ายแต่ซื้อวงไหม
แม่ครับติดเสื้อบันเทิงศิลป์เสือกูได้ระบาดทีมงาน มีปูดีใส่เข้ามาทีมงานกูเนาะ
เสือพอการใช้อีกแล้ว
โอ้ยน้ำกับว่าทีมงานกูก็ได้ ฮะ อยู่ซื่อๆวงมันกำลังดังเพราะตอนนี้ล่ะ
ปีหน้าผมก็จะตั้งอีกวงหนึ่งอันนี้อีหลีอันนี้สาวน้อยก็จะตั้งอีกหนึ่งวงนะครับซื้อวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้
พี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับเตรียมตัวได้เลยเปิดวงวันที่31สิงหาคมวงเจ้าเปิดเมื่อไหร่
เปิดทุกมือครับผม
เปิดทุกเมื่อ
เปิดแผงเซเว่นเลยว่างกลัวบ่มีมือปิด
ติดเสื้อบันเทิงศิลป์เนี่ย
เฮ้ย มึงกับบ่หูซิบไปกูนะเนาะ โอ้ บักบ่ได้หนังสือโอ้ย
เฮ้ยมันหูดพอเลย
โอ้ยหูได้อยู่ กูล่องสุดมาแต่ทั้งล่างแล้วเนาะ ได้สิว่าไงว่าได้แล้ว ได้แล้วเนาะ หมอลำคะแนนไงแบบนี้ตัดสุดมาเปลี่ยนอยู่แล้ว ได้ปะ ไปโอ้ยสีแตกแล้วนะ เออนี่เนี่ยได้อยู่ 3K ยังดีกว่าเนาะ
เอาพี่น้องขอมาลองลำให้เพิ่นฟังกันว่าในพระเอกคณะติดเชิงบันเทิงศิลป์
ขนาดอยู่ทั้งเวทีก็ยังให้ติดกันนะที่เบิ้งเลยนะ ไอ้บ่เต้นปากแตกเด้อ
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้จำนี้นะครับพี่น้องเนาะ
บอกก่อน
นี่นะครับความสนุกสนาน
รูปหล่อเพชรบ้าน
กราบขอบพระคุณนะครับทุกการรับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะเฮ็ดเสือ มาแจกพ่อแม่พี่น้องอีกครับ สวัสดีครับ